ปราณปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พบกับช่องปราณปริณ Channal นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมกล้วยกันค่ะ ผลิตภัณฑ์จากบ้านยายทั้งนั้นเลย
มีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์จากบ้านยาย
มีมะพร้าวกับมีกล้วย
มีด้วยมีน้ำหาว
ไม่ใช่น้ำมะพร้าว เป็นมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
น้ำ
แล้วเราจะทำอะไรกันก่อนคะตอนนี้
ขยำกล้วย
อ่าเดี๋ยวช่วยกันขยำกล้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูส่วนผสมอย่างอื่นต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ลงมือเลยค่ะ
นี่ใส่ไหมอ่ะ ใส่เลยไหมยังใช่ไหมขยำก่อน อ่ะปินช่วยกัน เดี๋ยวบีบเลย บีบเลย ผสมก็จะมีกล้วย
ส่วนผสมของอะไรคะ
ของ
ขนม
ขนมกล้วยค่ะ มี
มีอะไร
นี่ค่ะ
กล้วยที่ขยำแล้ว
นี่ค่ะ
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็มีแป้งมัน
นี่ค่ะ
แป้งเท้า แป้งอะไรนะ
ข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีเกลือในนี้ แล้วก็มีน้ำตาล
มีน้ำตาล
แล้วก็มะพร้าว เป็นเนื้อมะพร้าว
มา
มะพร้าวอ่อน
แล้วก็มีกะทิ
เอ๊ะดี
โอเค แล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
ผสมแป้ง
โอเค
น้ำตาลเกลือเสร็จแล้วก็ใส่กะทินะคะพี่อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวพี่ใส่ก่อน ใส่หมดเลยใช่ไหมแม่
บีบเลย อย่าให้กระเด็นออกมา อืมอืมอืม
ยังไม่หมด อันนี้กะทิอบควันเทียน
มันจะเป็นยังไงคะ
มันจะหอมมากหอมไหม
หอม
อ่าปินใส่อันนี้ครึ่งครึ่งกล่อง
หอมมาก ปิน อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย เอ
เป็นตามเองเป็นตามเอง
อ ให้แม่ช่วย ให้แม่ช่วย ไม่ต้องหมดนะ ไม่ต้องหมดนะ อ่ะเทเลย
เป็นจิมตามเองเป็นตามเอง
บีบเลยเห็นไหมโอ้โหพออย่างแม่ขยำเข้าด้วยกันนะอ่ะไปหลบหัวหลบหน่อย
หอมใช่ไหม
หอม
เดี๋ยวปินกินด้วยไหมคะ
กิน
เด็กยังดูอย่างใกล้ชิด
เหรอชอบไหม
อยากกินเหรอ
แม่หอมไหม
หอมมาก
และกล้วยก็ยังอยู่ กุ้มผักก็ยังอยู่
อ่าเดี๋ยว
หอม
บอก
ต่อไปนะคะ คือการกรองเศษแป้งออกค่ะ อ่ะปิงจะถือดีๆนะโอ้ยยากอ่ะไม่ช่วยหน่อยเออ
ปินถือปินถือดีๆนะ
อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆนะคะ อยู่เฉยปินอยู่เฉย
เฉยเฉยเอ้ยเฉยเฉยปิน
อยู่เฉยปินอยู่เฉย
อยู่เฉยอยู่เฉยปิน
ถือไว้ถือไว้ปินถือไว้นะ
รู้จัก ถือไว้นะถือไว้นะ
โอเค หมดยังหมดยัง
เย่ อ่ารอรอรอ นี่คือมันไปอุดตันหรือเปล่า ยังลงยังลง
ไปทำเอง
เขย่า ตอนนี้นะคะเราก็เท กะทิแล้วก็น้ำตาลแล้วก็แป้งต่างๆใส่ลงมาหมดเลยนะคะแล้วก็เกลือด้วย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ต่อไปทำอะไรคะแม่
ผสมกันเลยค่ะ
ผสม เร็วบินมาเร็วช่วยไหม
no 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 พี่ปานทำคนเดียวเลยพอ
โอเค
ไปทำไมอ่ะ
ขยำให้มันเข้ากันเออ
เข้ากัน ขยำให้มันเข้ากันแล้วต้องพักไว้เท่าไหร่นะ
สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
แล้วค่อยไปทำอะไรต่อ
แล้วก็ค่อยไปนึ่ง
โอเค
แล้วเราก็รอให้ขนม รออีกสามสิบนาทีนะคะหรือครึ่งชั่วโมง ระหว่างรอก็จะมา เรียงพิมพ์แล้วก็เอาพิมพ์ไปนึ่งนะคะขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ อ่ะไปเรียงเลย ไปเรียง วางดีๆนะ ไม่ชอบลายไหนที่สุด
ยังชิดๆกันจะได้นึ่งได้เยอะๆ
เอาเองนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้วางนี่ ใกล้ๆกันเลยวางใกล้กันเออวางใกล้ๆวางนี่
นี่ติดตาม
ตอนนี้นะคะเราเราก็เรียงพิมพ์เสร็จแล้วค่ะ
นี่
ได้กี่อันนะคะ
ได้สามสิบอันพอดีเลยค่ะ
แล้วจะไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวจะเอาไปนึ่ง นึ่งให้อุ่นๆไปเลยจะได้ไม่ติด <laughs> นี่
ปินช่วยไหมคะ
เอาวางเลยนะคะน้ำน้ำเดือด
รอน้ำเดือดยังไม่เดือด
นี่ค่ะ ปิดฝาเลย
ใส่สูงสูงนะ
อ่าตอนนี้ก็จะเทนะคะ ถึงเวลาใส่พิมพ์ พิมพ์รูปดอกไม้ต่างๆ ปกติจะใช้พิมพ์รูปอะไรก็ได้เนาะ
ต้องคนก่อนเทนะ
อ่า เราจะมาเปิดดูนะคะ ในนี้เปิดเลย
ร้อนนะคะร้อนนะคะ
ร้อนโอ้โหมันร้อนนะแม่
ใส่ให้หมดเลยสามสิบถ้วยแน่นๆเลย เรานึ่งกี่นาทีดี
เรานึ่งเหรอ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ เราจะได้กิน
Yes.
โอเค
ขนมกล้วยแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เต็มเลย นี่คือแกะแล้วก็แล้วก็กินแล้วนะคะแต่จะเละหน่อย อร่อยมากค่ะ
เค็มไหมคะ
หน่อยค่ะ
น่าจะเค็มนะคะ
เค็มเอาไหนไหมตอนนี้นะคะก็แกะขนมกล้วยค่ะ
ค่ะ
แกะไป
อันนี้แกะแล้วหนึ่งกล่องค่ะก็กำลังจะแกะ
อยากขอแกะให้ดูนะคะไม่ต้องใช้อะไรมากเลยใช้มือของเราเนี่ย หนูใช้วิธีดันเอานะ จับอ้าวแล้วก็ดัน แล้วก็จับแล้วก็ดึง ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ
กัดเลยงำๆอร่อยไหมคะ อืมอร่อยไหมคะ อืมอร่อยจังเลย
ถ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ปราณปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ